ถ่ายรูปสิจะถ่ายอะไรนะทำไม
ใช่ลูกถึงตรงไหนลูกตรงไหนเจอลูกเต่าตัวเลย
มันกระดึบกระดึบตามพี่เต่าเลยครับ กระดึบกระดึบตามพี่เต่าเลยครับอ้าวไม่สนพี่เต่าอ่ะสนนู่น
บอกสิวันนี้เท่าไหร่
วันนี้วันที่1ครับ1 กันยายนครับหนี
ไดมอนด์คานกระดึบกระดึบได้วันอาทิตย์นะ
กระดึบแล้วนะครับไดมอนด์กระดึบได้วันนี้แล้วค่ะ
53ก็เนี่ย
จะมาเล่นน้ำครับไม่สนใจพี่เต่าแล้วครับ ไดมอนด์จะมาเล่นน้ำแล้วครับ นั่นไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ชอบชอบชอบปล่อยปล่อยปล่อยเลยคุณปล่อย
อุ้ย ดู
ความน้ำหกหมดเลย
ความน้ำหกหมดเลย ทำน้ำหกหมดเลยทำไมทำอย่างนั้นลูกทำไมหนูทำอย่างนั้นดูสิ เปียกหมดเลย แม่จับไม่ทันเลยอู้ พี่ดางานเข้า
อันนี้ถังล้าง ถังล้างตัวหนูนั่นน่ะ เปียกหมดเลยเนี่ยลูกเปียก
พี่ดางานเข้าแล้วนี่
เปียกอะไรลูก
ไม่เอาละไม่เล่นละ กระดึ๊บมาได้ไหมน่ะดูเปียกหมดแล้ว โอ้ ลูกเอ้ย
มาดิลูกมากระดึบต่อเร็ว
กระดึ๊บไหมกระดึ๊บไหมไปหาโดเรมอนอีกแล้ว ตัวเปียก